บอยบอย
PURY พี่
อ๋อ เอาชุ่มกูเฉยไอ้มึน
ดูดิเฮียกูโดนสะเก็ดอ่ะ โอ้โห เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ล่าสุดมันจะฆ่ากูละ
รับเดทอะไรมาเนี่ย
โอ้ตาย โอ้ตายแล้วโอ้ตายโอ้ตายแล้ว
ไอ้เอ้ย
โอ้ตายแล้วยังทำไงดี
ไอ้เด็กเหี้ย
พี่บัส โอ้ตายแล้วทำไงดี
มึงอายุเท่าไหร่กันแล้ววะไอสัตว์โตเป็นควายแล้วไอ้เหี้ย
เอาไม่เอาเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้เชี่ยเนี่ยว่ากูโดนรถแบบโฉบผ่านกูหัวหลุดไปเนี่ย
ตัวควายนะตัวควายนะ เว้ย
เฮ้ยน้องเวทเวทน้องเวท
น้องไอ้น้องเว้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กนรก
มึงจะได้ถ่ายรูปไหมเนี่ยไอสัตว์ กูโอ้
เอ้ยเอ้ยพี่ต้นพี่ต้นพี่ต้น
โอ้ what the fuck เอ้ย
ไอ้ดันดันดันแม่งลงแมปดันแม่งลงแมป
เฮ้ย
ดันแม่งลงแมป
เฮ้ยบาบูนบาบูนหลุดกรงไอ้เหี้ย
มาบูลุด
เฮ้ยเลิกเป็นบาบูนเปล่า
Wait on me wait on me bro wait on me
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้พ่อ
โอ้ยเจ็ดแหมม
โตเป็นควายแล้วไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย
ไอ้มาที่